คือจะเล่าว่ามันมีข้อพิสูจน์ที่ผมเพิ่งเจอคนใกล้ชิดว่าโลกวิญญาณมีจริง ล่าสุดเนี่ยทีมงานที่ผมทำบริษัทอาหารเสริมนะครับก็คือน้องคุณพ่อเพิ่งเสียชีวิต แล้วเขาก็เศร้าเขาก็จัดงานศพจัดเพียงแค่2 วันนะครับเพราะงบประมาณเขาน้อย มีความผูกพันกับพ่อมาก พอเขาจัดงานศพเนี่ยผมจะมีพี่ที่ใกล้ชิดนี่เป็นคนมีเซนส์สัมผัสวิญญาณได้ ก็ไปร่วมงานแล้วก็แกก็มาบอกผมว่าเชื่อไหมว่าพอไปงานศพวันที่เผา ได้ยินเสียงผู้ชายคนหนึ่งพูดกับเขา2 ครั้งพูดประโยคเดิมว่า ฝากลูกผมด้วยนะครับ เขาก็พยายามนึกอยู่ว่าเสียงนี้มาจากไหนแล้วเสียงนี้ก็พูดซ้ำว่าฝากลูกผมด้วยนะครับ ผมก็เรื่องที่พี่เล่าเนี่ยผมมั่นใจเพราะว่าคนที่เล่าให้ผมฟังเนี่ยปฏิบัติธรรมมานาน 20-30 ปีแล้ว นะครับแล้วสัมผัสได้จริง ทีนี้ข้อพิสูจน์ก็คือวิญญาณมีจริงหรือไม่เนี่ยหลังจากน้องคนนี้หยุดงานไป1 สัปดาห์ เพราะว่าต้องไปเคลียร์ย้ายบ้านเพราะอยู่บ้านเดิมไม่ได้เดี๋ยวเขาคิดถึงพ่อ พอเคลียร์ทุกอย่างจบกลับมาทำงานปั๊บเขาก็ได้คุยกับพี่คนนี้แต่พี่คนนี้ ด้วยความที่ปฏิบัติธรรมเขาจะไม่กล้าแบบอวดตัวเองว่ามีอภินิหาร เขาคุยเรื่องงานเรื่องชีวิตไปทั่วไปผมก็เข้าไปแทรกบอกว่าพี่เล่าไปเลยว่า พี่สัมผัสได้ยินอะไรจากที่ในงานศพ เขาบอกเขาได้ยินประโยคนี้ ฝากลูกผมด้วยนะครับ พอบอกน้องปุ๊บแทนที่น้องจะบอกว่า ปฏิเสธเนาะ หรือรู้สึกว่าไม่โอเคปรากฏว่าเขาบอกว่า สิ่งที่พี่พูดมาเนี่ยเขาเชื่อ เพราะว่าประโยคเดียวกันแต่เปลี่ยนคำนิดหน่อยเนี่ย เป็นสิ่งที่พ่อไปเข้าฝันแม่แล้วพูดว่าฝากลูกด้วยนะ เขาเลยบอกว่าที่พี่สื่อได้อะของจริงเพราะว่าแม่หนูก็ได้ยินอย่างนี้ นะครับก็คือนี่คือข้อพิสูจน์หนึ่งคือผมมีเรื่องราวแบบนี้อีกเยอะเลย ที่อยากจะแบ่งปันให้กับทุกคนเพราะว่าทุกคนรู้มางมงายในเรื่องกฎแห่งกรรมดีกว่าไปงมงายเรื่องอื่นเพราะถ้าคนเราเชื่อถือเรื่องกฎแห่งกรรมเราจะไม่อยากไปเบียดเบียนใคร
ครับถูกครับ
เพราะสิ่งเหล่านี้มันจะกลับมาหรือถ้าเราเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายเราก็อยากจะทำดีในปัจจุบันนี้ไม่อยากจะไปเบียดเบียนใคร อันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้สังคมเนี่ยมีตรงนี้กันมากขึ้น
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับ
ยินดีครับ
ครับขอบคุณครับ
มีโอกาสนะครับมอบหนังสือให้กับไทยนิวทีนี้ก็อยากจะบอกว่าหนังสือเล่มนี้ดียังไงนะครับ การสวดมนต์บทนี้ตามชื่อเลยครับสวดมนต์อย่างไรให้เจ้ากรรมนายเวรได้ยินเพราะว่าได้รวบรวมเอาเคล็ดลับนะครับข้อมูลของการที่สวดมนต์แล้วพลิกชีวิตด้วยบทสำคัญบทหนึ่งที่ชื่อว่าบทสอนเจ้ากรรมนายเวรซึ่งอันนี้แหละจะเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการจะสวดมนต์ต้องการจะพลิกชีวิตนะครับทีนี้ก็เป็นของขวัญที่ผมอยากจะมอบให้ที่นี่และอยากให้คนได้รับรู้ด้วยว่าการสวดมนต์พลิกชีวิตเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับขอให้มีโอกาสลองไปหาดูนะครับสวดมนต์อย่างไรให้เจ้ากรรมนายเวรได้ยินครับผม